โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่DolarZun Channel นะครับผมก็สำหรับวันนี้อยู่กับ Tel สายเวทนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะ ไปเล่นแบบ สายกายภาพปกติดีกว่าน่าจะดีกว่านะ ส่วน rune นะครับผมก็จะใช้เป็น rate 10 สปิริต7 Ascend Level 3แล้วก็ Strength 10นะครับผม เป็นจอเวทนะครับ อันนี้ในโหมดปกตินะครับผม ในเกมนี้เราเจอเทลด้วยกันนะ เฮ้ยแรงอยู่เด้อ มาดิ มาดิเทลกายภาพ เฮ้ยแรงอยู่ โอ้ย ไอ้ทีเดียวโอเค เทลซาเวปะทะเทลกายภาพนะครับผมเรนนี้ โอ้ย ส่วนไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โดน โอ้ยไม่ตาย เฮ้ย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  โอ้โหเกือบแล้ว ใจเย็นเพื่อน ขอรีก่อน มาดิมิงมาดิ โอ้โหเบาเกินตียิบเลยจะไม่เข้า ก็แนะนำนะฮะอย่าเล่นดีกว่านะครับผม ตีเขาอยู่กลางนะตอนนี้ โอ้ยเอ้ยเทียวมา ไม่ไหวไม่ไหว ใจเย็นเพื่อนไม่ไหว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  โอ้โห ต้องปล่อยแล้วต้องปล่อยแล้ว โอเคได้มาแล้วสิ่งแรก เฮ้ยป้อมเราแตกแล้วว่ะ เออใจเย็นเพื่อนเราก่อน คิวก่อนเรา ดูนี่น่ากลัวแล้วจังหวะนี้ เอาโดน เดี๋ยว โอ้โหเบาเกินตีเตียวยังไม่เข้า เดี๋ยวเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวตีป้อมให้ เดี๋ยวเราตีป้อมให้เพื่อน เดี๋ยวได้ป้อมละ ตายหนึ่ง ต่อ เอ้ย ยิง โอ้โหไม่ตายวะ เอ้ยมีนาเราไม่เข้าวะ โอ้โหเบาเกินถ้าเป็นกายภาพน่าจะตายแล้ว โดน เอาดิเอาดิ มาดิ เฮ้ยแรงอยู่ อุ้ยโดนตัน ตับตับตับโอ้ย เกือบไปแล้ว ตาย โอ้โห เอ้ยแทงใจเย็น โอเคได้ชิ้น2ละ ไป แตก ให้ผมไม่ได้คิวหรอวะ โอ้โหยีน่า โอ้โหทีมเราโดนนะฮะ ใจเย็นเวียกำลังไป ขอ โอ้ไม่ โอ้ย แล้วมึงจะเอาไปทำไมวะมึงไม่ได้ใช้มานะโอ้โหบัตเตอร์ไฟเอ้ย เอาดิ โอ้ไม่น่าถึงวะ โอ้ยไม่เข้าเลย โอ้ย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
โอเคได้4ชิ้นละ ต้องแรงนะอย่างวันนี้ เดี๋ยวไม่ได้วะ โอ้โหเบาโคตร ถ้ากายภาพผมว่าสามนัดจะล่วงแหละขอ เฮ้ยขอ จะแย่งทำไมเนี่ย อะไรวะแม่งแย่งทุกอันเลย โอ้แย่ละ แย่ละ โอ้โหตายเลย ไม่น่าเข้ากับมันเลยวะ อันนี้พลาดวะ ตันโดน โดน ตับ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  แตก เฮ้ยทิวคิววะ ขอดิคอสคิวดิ เออ ไม่ได้ โอ้โห โอเค เกมนี้ค่าไป6คิวตา3แล้วก็ช่วยเหลือ15ถามว่าสายเวทเล่นดีไหมก็ อย่าเล่นดีกว่านะไปเล่นสายกายภาพแบบปกติดีกว่านะฮะเดี๋ยวเพื่อนจะด่าเอา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน